เอาเลยครับผมสำหรับวันนี้ <coughs> วันนี้นะครับเราจะมา raid กันดีกว่านะครับผมก็โอเคปะ จากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนสำหรับ Ranger ผมนะครับ ก็จะมี คนนี้ปืน สลุตนะครับ ตีจาก 750,000 ตอนนี้อยู่ที่ 801,000 ตีมานิดนึงนะฮะเอามา <coughs> ก็ สูงดีครับสถานะปะ raid กันดีกว่าวันนี้มีโพไซลานะครับเปิดเอาไว้ด้วย น่าจะเด็ดแน่นอน อ้าวตายแล้ว อะไรมา จำได้ว่าเห็นมาเปิดอยู่โอดตีเลย ไม่น่าเลยเรา โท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  ไม่น่าเลย จำได้ว่าเห็นมาเปิดอยู่นะ ตัดหน้าไปแล้ว ก็ได้ ตีนี้ก็ได้ เหมือนกันแหละ โอ้โอ้ค้าง ค้าง ค้างเลย เห็นเจมไหมฮะ สังเกตเจมดีๆ สังเกตเจมดีๆนะ เจมที่เจมหมวกสีแดงๆ ดูท่าทางมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ <laughs> ดูเจมดีๆนะ มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ มันจะ ไวผิดปกติ ถ้ารับบัฟเข้าไปยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนี่ โหรัวรัว รัวฮะรัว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  รัวรัวรัว ตาย เดี๋ยว ท้ายคลิปนะจะมีการแจกกลุ่ม Ranger ด้วย ก็จะมี รู้สึกว่าจะมีอยู่ที่ 5 กลุ่มเลยแหละมั้ง น่าจะใช่ประมาณนั้นนะฮะ กลุ่มที่ไม่มีคนอยู่นะฮะ มัน มีผมแล้วก็ อีกคนหนึ่งนะฮะ อยู่ ยังไม่มีใครเข้าก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย ใครอยากมีกลุ่ม Ranger นะครับ แบบมีการแชร์เพื่อนหรือแชร์ประสบการณ์ Ranger เนี่ย ก็เข้าไปได้เนี่ย เดี๋ยวฟังกติกานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ raid ก่อนแป๊บ ถ้าไม่ฟังกติกานะ คุณก็จะอยู่ได้ไม่นาน คุณก็จะงงๆเลยว่าเอาออกมาได้ยังไงวะ ใครเตะออกมาวะเนี่ยเฮ้ย คุณก็จะงงนะฮะ ก็ต้อง ฟังกติกาก่อน แล้วถึงจะ อยู่ได้อย่าง สบายๆนะฮะ กติกาไม่มากมายเลย เพราะดูแลไม่ไหวเหมือนกันนะ อ้าวตายเฉย ตายจ้อย ตายแล้ว งงเลย ตายเฉยครับพี่น้อง ตายเฉยเลยมาต่อที่ตัวนี้เลย ใครเปิดไปเนี่ย ตีไม่ตาย เดี๋ยว จะพามาดูว่ากลุ่มหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย จะได้ มันเหมือนกันแหละ ชื่อกลุ่ม ก็คล้ายๆกัน นะ แล้วก็รูปกลุ่มก็เหมือนกันหมดเลย นะก็เข้ากันไปก็รวมๆตัวกันแล้วก็แอดกันเยอะๆนะ รีบๆแอดเอาตายเฉย <laughs> อะไรวะ ตายเฉยเลย 3,200,000 ฮะ สบายสบาย มันไม่ยากอยู่แล้ว ยากตรงที่คนตีนี่แหละ มาวันนี้ เก็บ 4-5 ดาวมานั่งอัพไปแล้ว จำได้นะว่า โพเซลามันเปิดไว้ แม่ไม่มีโพเซลาแล้ววันเนี้ย <coughs> ไป ต่อดีกว่า เดี๋ยว โอเค นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรทก็สั้นๆนะฮะส่วนรหัสรองเรทตีไปแล้ว วันนี้นะฮะจะมาแจกกลุ่ม Ranger ด้วยมีทั้งหมด5กลุ่มด้วยกันก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปนะอยู่ใต้คลิป ก็ใต้คลิปก็คือกดที่ชื่อคลิป1ครั้งนะครับมันจะมีรายการแสดงข้อมูลลงมานะก็จะเลือกเข้ากลุ่มไหนก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคนอยู่แค่2คนเท่านั้นกลุ่มหนึ่งจุได้ประมาณ500หรือเปล่า น่าจะไม่ผิดประมาณนั้นละมั้ง ก็เข้ากันไปก่อนนะครับคนยังไม่มีทีนี้เนี่ยก็กติกาการเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยมันจะมี ก็คือเข้าไปปุ๊บเข้าไปได้เลยนะฮะแนะนำชื่ออายุอะไรจังหวัดไหนอยู่อะไรยังไงก็ว่ากันไป นะครับส่วนใครจะบิน ก็อย่าขออย่าบินเลยนะครับเพราะว่าถ้าบินเดี๋ยวก็จะ สร้างมา เรื่อยๆนะครับใครอยากจะคุยเพราะว่าผมนี่ก็ ชอบแบบเสาะหากลุ่มที่มันแบบมีคนคุยอะไปเรื่อยๆอะอยู่ในกลุ่มนี่แหละวนเวียน5กลุ่มนะครับอยู่ในนั้น ก็ <coughs> คือ1เลยเนี่ยห้ามพิมพ์คำหยาบนะครับคุยกันแบบสุภาพ2ข้อความลูกโซ่นะครับมันเป็นข้อความ อย่างเช่นมันว่าส่งต่อไปอีก7กลุ่มจะได้รับ5,000 รูบี้ เงิน10ล้าน10ล้านรับเรนเจอร์อันต้าอะไรประมาณนี้ครับส่งไปต่อกันอะไรแบบนี้ มันไม่ได้หรอกนะฮะอย่าส่งอย่าส่งถ้าส่งปุ๊บก็บินเลย พิมพ์คำหยาบก็บินไปเลยนะเตะออกเตะออกไปเลยนะอะไรประมาณนี้ นะ ก็ต่อมาเลยนะฮะจะเชิญใครก็ดูดูนิดนึงบางทีเชิญกันมามันก็ นะเพื่อนมันก็ไม่รู้ไงมันก็เล่นเนี่ยเล่นไลน์เราเงี้ยแบบเฮ้ยเพื่อนยืมโทรศัพท์ไปดิ เล่นไลน์ปุ๊บมันก็หาว่าอ้างว่าเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยกลุ่มบินหายไปเลย ก็เขาอยากให้อยู่ให้แบบ อยากว่าให้กลุ่มนานๆเนี่ยก็ช่วยๆกันดูแล นะประมาณนั้นถ้าอยากให้กลุ่มอยู่แบบนานๆ ก็ ช่วยๆกันดูแลส่วนรูปกลุ่มและก็ ชื่อกลุ่มนะครับห้ามเปลี่ยนถ้ารู้ว่าใครเปลี่ยนแล้วก็จะบินไปด้วยกันเลย นะแล้วก็ที่สำคัญพวกรูปต่างๆนะรูปสื่ออนาจารอะไรอย่างนี้18บวก ก็ ห้ามส่งเหมือนกัน แล้วก็คลิปเช่นกันคลิป18บวกก็ห้ามส่ง นะแต่เรื่อง18บวกอาจจะคุยได้เล็กๆน้อยๆประมาณสัก15 16นะพอคุยได้แต่อย่าคุยจน เกินไปนะฮะ <coughs> นะ ก็ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเข้ากันได้ เดี๋ยวจะไปแวะเวียนครบทุกกลุ่มนะ มา ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่กัน กับเจมส์นักตำนานนะครับผมก็ สมัยซีซั่น2ก็กำลาบรูบี้กำลาบเงินในกระเป๋าไปมากมายอันนี้ผม เพิ่งมาทำในซีซั่น4นี้นะ ก็มันเป็น Ranger ที่ skill ไม่ทราบว่าใครเขานะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี 400% 12 วินาที นะฮะ <coughs> buff ให้ตัวเองตัวเดียวนะ แล้วก็ ผมก็ได้ใส่อุปกรณ์เพิ่มความเร็วการโจมตีเข้าไปให้มัน นะฮะมันมีข้อเสียเยอะมาก 1เลยแรกเยอะ 2 ออกช้านะครับ 3 ตีช้าขึ้นตีช้าคือมันไม่มีอะไรดีเลย นะฮะ ตอนนี้มันตีอยู่ที่236น่าจะใช่ นะฮะ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ที่236หรือเปล่า <coughs> แป๊บหนึ่งฮะ <coughs> ก็ความเร็ว ในการโจมตีของมันพื้นฐานอยู่ที่74นะครับเคลื่อนที่อยู่ที่82คือมันชาร์จทุกอย่างไปเลยนะครับแต่ถ้าสมัยชั้น2เนี่ย โหดมากนะฮะถ้ามันเคลื่อนที่มาแล้วมันยิงทีหนึ่งนะ ก็ตายยกแถวเลย เลือดป้อม ไม่รู้กี่สิบล้านก็ทีเดียวก็แตกนะครับตอนนี้รวม พื้นฐานกับบวกเข้าไปแล้วเนี่ยทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่236นะครับ พอบวกไปอีก 400% นะครับมันจะอยู่ที่200 อยู่ที่ 944 นะฮะ เร็ว แบบว่ายังไงอะ เร็วโคตรนะไปดูกันเลยว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะ เราจะไป test กัน ถ้าใส่ เรียกว่าอะไรนะ ถ้าไม่ได้รับ buff ของ Ranger ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีเข้าไปอีกเนี่ย ก็อาจจะชิบหายไปเลยทีเดียว ไปหาดูได้ว่ามันโหดขนาดไหนนะเรื่องตรงนี้นะ เก่าโคตรๆแล้วแหละ แต่โหดมาก นะ สมัยซีซั่น2นี่ถือว่าโหยใครมีนี่ โหดมากนะ ส่วนตัวก็ เล่นทันว่าแต่ไม่มี ดูฮะ ดูสภาพซะก่อนดู เปิดมาฮะ skill ออก นี่ดูสภาพดิ นึกดูสภาพมันโจมตีดิ ป้าบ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  นี่คือความเร็วระดับ 900 นะฮะ ดูครับสภาพ รัวๆแบบปุ๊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 บ โอ้โห โอ้โห เอาตายครับ จะไม่ไหว ต้องส่ง Ranger อะไรมาช่วยนี้ ลืมไปว่ามีตัวโกงอยู่ตัวหนึ่งข้างหลังสุดนะ โกงแถวสุดเลย โอเค ทางสะดวกเลย ขวดมาทีเดียวรู้เรื่องครับ นี่ยังไม่ได้ก่อ ยังไม่ได้มาออโต้แล้วเนี่ยฮะ ยังเร็วได้ขนาดนี้ โอ้โห แบบรัวเลย แต่ไม่มีคีนะครับ มันเอาไว้ทำเล่นๆนะครับ เอามันแบบว่าไปเพิ่มความเร็วการโจมตีอะไรเงี้ย เอาไปทำเล่นๆทำได้ สนุกนะฮะ <coughs> เจ็บคอแล้ว ด้านไหนนี้ล่ะ เอาเป็น ด้านไหนที่มัน ไม่เสี่ยง ไม่เอาตัวออกไปตายง่ายๆ น่าจะเป็นอันนี้แหละ 391 แล้วกันนะฮะ อาจจะไปยื้อได้ อาจจะนานสักนิดนึงนะ ไป มาดูกันว่าเจมจะทำประสิทธิภาพ ได้เร็วปานไหนครับ เอาไปคีไม่ได้ฮะ คีไม่ได้นะครับ มันตี ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ตัวนี้ มาดูประสิทธิภาพของเจมส์ครับการทำงาน อันเทพของมัน นี่ มี combo ด้วยเป็นไงตีคู่ <laughs> กระตุกเลยฮะตอนนี้ กระตุกแล้วโอ้โอ้โอ้ กระตุกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ มันโหลด25วินาทีนะฮะจะนานหน่อย ตอนนี้เกมตีรัว กระตุกเฮ้ยกระตุกจนค้างแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย กระตุกนะดูเจมรัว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  โอ้โอ้ นี่คือผลของ skill นะมันก็จะความเร็วอยู่ที่944โอ้โอ้โอ้ รวดเร็วมาก อัดป้อมคงจะไม่ได้ฮะตัวนี้ เคลื่อนตัวช้ากว่าจะไปถึงก็ตายพอดี กระตุกเลยอะ อ๋อ เป็นความขี้โกงอย่างหนึ่งฮะ ก็เป็น Ranger ธรรมดาที่ skill ไม่ซ้ำกับตัวไหนเลย แล้วก็ยังไม่เป็น ultra ด้วยเนี่ยแต่กาชามันจะปรับแล้วมีเอา Ranger บางส่วนออกเหมือนกัน ก็ต้องทำใจ นะ raid วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืม กลุ่มด้วยเนาะ ฝากกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะถ้าใครทำผิดกติกาก็จะเตะออกไปแบบไม่บอกว่าเตะออกไปเลยนะ อะไรประมาณนี้นะฮะก็ วันนี้ฮะ ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ